สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปสั้นๆให้ท่านดูนะฮะเพราะว่า ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆท่าน work from home ซื้อเครื่องชงกาแฟตัวเล็กๆไป นะครับ ปรากฏว่า steam นมกันไม่ขึ้น steam ได้แต่นมร้อนไม่มีฟองนมสักที สอบถามกันมาเยอะมาก นะฮะผมก็มาไล่ดูคลิปเก่าๆปรากฏว่าผมทำเอาไว้ อยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ว่าครั้งนี้จะทำให้มันละเอียดมากขึ้นไปนิดหนึ่ง นะฮะอ่า แล้วก็ปิดท้ายก็จะสอนวิธีทำความสะอาดด้วยการ backwash เครื่องชงกาแฟ ซึ่งเครื่องชงกาแฟเนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ย นะตั้งแต่ซื้อไปไม่เคยทำความสะอาดเลยก็มีนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการสตีมนมให้สวยงาม แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะทำความสะอาดเครื่องได้ นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องนิดหนึ่ง ถ้าท่านใช้เครื่องชงกาแฟขนาดเล็กที่ชงที่บ้านนะครับ เครื่องเนี่ยสองมันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่เป็น Heat Exchange อย่างเช่นตัว Crema เนี่ย ถือว่าเป็นเครื่อง Heat Exchange Heat Exchange เนี่ยเวลาเครื่องเปิดออนไลน์เนี่ยออดทำงานอยู่นะฮะ มันจะสามารถ steam นมได้ตลอดเวลาเลย นะ steam นมได้ตลอดเวลา เราสามารถ steam เมื่อไหร่ก็ได้ แถมมีก๊อกน้ำร้อนให้อีกจะชงกาแฟก็แยกอิสระจากกัน นะฮะนี่คือเครื่อง ที่ มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ก็คือ Crema บี แซด สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นเครื่องขนาดเล็กนิดหนึ่งอย่าง บี แซด เก้า เนี่ย นะฮะ บี แซด เก้า เนี่ยเป็นเครื่องแบบ Direct Boiler หรือ Hobby ก็ตามนะฮะ จะเป็นเครื่องแบบ Direct Boiler ก่อนที่ท่านจะ steam นมนะฮะเครื่องเนี่ยจะมีสวิตช์นะฮะ ตัวนี้คือ on off นะฮะตัวนี้คือชงกาแฟ ส่วนตัวนี้ เป็นสวิตช์ที่ เปิดสำหรับการจัด steam นมนะครับ เมื่อท่านเปิดตัวนี้นะฮะ เครื่องเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่ฮีเตอร์ของหม้อต้มให้ทำงาน นะต้มจนกระทั่งได้ความร้อนที่สูงขึ้นมา ตัวเทอร์โมสตัทที่เคยตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยองศา มันจะหันไปใช้เทอร์โมสตัทที่ หนึ่งร้อยหกสิบองศาทันทีนะครับ ถ้าท่านเปิดเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านเปิด สวิตช์ตัวนี้ปั๊บเนี่ย นะท่านจะเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีสวิตช์ สามสี่ ตัวแหละ ไฟแดงขึ้นมา ท่านต้องรอประมาณ สามสิบ วินาทีหรือ สี่สิบ วินาทีนะ เมื่อเช็คดูแรงของไอ้น้ำได้ที่แล้วนะฮะท่านถึงจะ steam นมได้ นี่พูดถึงในกลุ่มของ บี แซด เก้า กับ Hobby หรือเครื่องขนาดเล็กยี่ห้ออื่นๆ ถ้า เครื่องของท่าน เป็นท่อ steam แบบ ท่อเดียวแบบนี้ นะฮะ ท่อเดียวแบบนี้ คือเขาบอกว่าท่านต้อง ใช้ฝีมือในการ steam แบบ เขาเรียกว่า surface foaming ก็คือ ต้องปล่อยนะฮะไอ้น้ำในขณะที่ปลายท่อเนี่ยอยู่บนผิวของนมโดยจุ่มลงไปในน้ำนมเนี่ยประมาณสักครึ่งเซนเท่านั้นนะฮะ นะห้ามจุ่มลึกการ steam นมนะ ห้ามจุ่มลึก steam ที่ผิวนมเท่านั้น นะฮะส่วนถ้าท่านใช้เครื่องแบบ hobby นะฮะซึ่งเป็นเครื่อง อมีตัวปลอกเพิ่มอากาศเข้าไป อย่างนั้นสบายนะฮะถ้าท่านเห็นมีปลอกเนี่ยนะฮะ ที่ท่อ steam นมที่สามารถถอดได้ ปลอกตัวนั้นคือปลอกของการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในขณะที่ท่านกำลัง steam ท่านเพียงจุ่มเข้าไปจะจุ่มลึกแค่ไหนก็ได้นะครับ เครื่องมันจะเติมอากาศให้แล้วฟองนมก็จะฟูขึ้นมาเนียนสวยด้วยความง่ายดายนะสำหรับเครื่อง hobby เนี่ยนะฮะเขาทำให้ท่านพร้อมเพราะเขาเข้าเข้าใจว่า หลายๆท่านชงที่บ้าน นะฮะ skill เรื่องการ steam นมยังไม่เท่ากลุ่มของบาริสต้า มันก็จะง่ายขึ้น ส่วน บี แซด เก้า เนี่ยเขาจะไม่มีปลอกมาให้เขาบอกว่าท่านต้องฝึกให้เป็นบาริสต้าในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> นะฮะ เครื่อง hobby หรือกลุ่มที่มีท่ออันเนี้ยผมก็เลยไม่เอามาแสดงให้ท่านดู เพราะท่านหลับตา steam ก็ได้นมได้ฟองที่เนียนสวยนะครับกลุ่มที่มีท่อเติมอากาศเนี่ย แต่ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยนะกลุ่มเครื่อง commercial ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าท่าน steam ไม่เป็นรับรองว่าท่านจะได้กินแค่นมร้อนเท่านั้น นะครับเอาละวันนี้เรามา เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมเตรียมนมก่อน นมสดนะฮะแนะนำพาสเจอร์ไรส์นะครับ อย่าใช้ sterilize ถ้าท่านใช้ sterilize ท่านจะ ค่อนข้าง ต้องใช้ฝีมือมากกว่านี้อีกนะครับเพราะนม sterilize เนี่ยก็คือนมกล่องที่เก็บไว้ อ่านอกตู้เย็นไม่เสียนั่นแหละที่เขาเรียก sterilize เนี่ย กลุ่มนม sterilize เนี่ยจะเป็นกลุ่มนมที่ มัน ฆ่าเชื้อผ่านความร้อนสูงมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่าน steam โดยนมกล่องเนี่ย ท่านจะ steam ยากนิดหนึ่งแต่ก็สามารถ steam ขึ้นนะครับ ส่วนนมพาสเจอไรส์นะ ท่านชอบยี่ห้อไหนสะดวกยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นเลย นะฮะส่วนตัวผมเนี่ยกินยี่ห้อนี้มาตั้งแต่เด็กผมก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ นะฮะ เราใช้นมนะฮะประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของ pitcher นะครับ อาจจะไม่ถึงครึ่งก็ได้นะครับถ้าท่าน นะฮะ ใช้นม steam น้อย นะ เตรียมนมเข้าไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านยังไม่มั่นใจว่าอุณหภูมิท่านจะคุมได้ นะฮะเพราะการ steam นมให้อร่อย ท่านจะต้อง steam นมให้อยู่ในกรอบอุณหภูมิไม่เกิน หกสิบห้า องศานะครับ ผมแนะนำอุณหภูมิที่ หกสิบถึงหกสิบห้า จะเป็นนมที่ steam แล้วออกมาได้อร่อยที่สุด นะฮะถ้าท่านใช้มือวัด หลักการนะครับ ในขณะที่ท่าน steam นะครับ ท่าน ลองใช้มือจับตรงนี้ นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าท่านยังทนร้อนได้อยู่ปล่อยออกแล้วก็นับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านทำอย่างเงี้ยไปจนกระทั่ง ท่านนับไม่เกินห้าละ หนึ่ง สอง สาม ทนไม่ไหวแล้วร้อนปล่อย นั่นคืออุณหภูมิที่จะใกล้เคียง หกสิบห้า องศานะฮะ หกสิบถึงหกสิบห้า องศาที่สุด หากท่านฝึกแบบนี้ท่านก็จะไม่เสียตังค์นะครับซื้อ thermometer อีก สามร้อย บาทนะครับแต่ถ้าท่านไม่อยากจะฝึก ซื้อมาหนึ่งตัวแล้วก็เวลา steam ก็ เสียบเข้าไปข้าง pitcher อย่างนี้เลยก็ได้ นะครับ เอาละ <coughs> นมเตรียมเสร็จแล้วนะ ก่อน steam ผมแนะนำให้ท่าน ฝัด ฝัดละอองน้ำทิ้งเล็กน้อยนะฮะ ฝัดละอองน้ำทิ้งเล็กน้อยอย่างนี้ สองสามที ถ้าเป็นกลุ่มของ บี แซด เก้า หรือ Direct Boiler เนี่ย ผมอยากให้ท่านฝัดหลายๆทีหน่อย เพราะกลุ่มนี้จะมีละอองน้ำออกมาเยอะมาก นะฮะ หากท่านฝัดน้อยละอองน้ำจะลงไปปนกับนมทำให้นมของท่านจืดทำให้รสชาติ drop ลงไป นะฝัดลงไปเยอะๆเลยนะฮะ เมื่อท่านฝัดแล้ว ท่านทิ้งช่วงนะครับ อย่าเพิ่งเอารีบไป steam นะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเล็กเนี่ย ความจุของหม้อต้มมันไม่มากนัก ปริมาณไอสำรองอาจจะยังขึ้นไม่ทัน แต่ บี แซด เก้า เนี่ยหายห่วงอย่างหนึ่งคือมันมีปริมาณสำรองหม้อต้มเนี่ย ถึง ห้าร้อยซีซี เพราะฉะนั้นท่านทำตัวนี้ได้สวยงามเหมือนเครื่องใหญ่ นะฮะ รอสักประมาณ สิบห้า วินาทีแล้วขั้นเปิด steam นะฮะ ตัว เครม่า นะ boiler หนึ่งจุดห้า ลิตร ผมจะฝัด สัก สองสาม ที แค่นี้พอนะฮะ แล้วผมก็จะจุ่ม ถัง pitcher เนี่ยเข้าไป นะฮะ ผมอยากให้ดูนะฮะ อ่า ดูนะครับ หลังจากที่ฝัดแล้วนะครับ ผมจะเอา pitcher นมเนี่ย มาจุ่มปลายท่อแค่ผิวแค่นี้เองนะฮะ จุ่มปลายท่อที่ผิวแค่นี้เอง แล้วก็เปิดไอ้น้ำให้แรงเลย อ่า อย่างนี้ ท่านจะเห็นนมเนี่ยนะ ไอเนี่ยพุ่งผ่านเข้าไป นมมันจะม้วนขึ้นมานะพอจังหวะนมม้วนขึ้นมานะครับ ให้ท่าน ขยับ pitcher นะครับ ลงช้าๆ พยายามรักษาระดับนะครับ ในขณะที่ผมเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมปล่อย ผมนับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมเริ่มร้อนแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ไหวแล้วปิดเลย ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้ ท่านจะได้ฟองนมที่ ฟูขึ้นมาจนเต็มแก้วนะครับ ท่านต้องทิ้งฟองอย่างเงี้ยไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาวางไว้นี้เลย อ่ะ ผมได้ฟองนมแล้วนะ ผมจะทำกาแฟกินสักแก้วหนึ่ง นะ อ่า ผมจะทำ cappuccino กินสักแก้วหนึ่ง ผมก็ จัดเลยครับ เอาละ ทำคาปูแก้ว ทำลาเต้แก้ว อย่างนี้เลย ฟืบ เอาละครับ จังหวะน้ำกาแฟไหลอย่างละมุนนะครับ อย่างนี้ นะฮะ cappuccino หรือลาเต้หรือมอคค่าก็ตามนะครับ ถ้าดูในคลิปเก่าๆ เราจะปล่อยน้ำกาแฟแค่หนึ่งในสามส่วนเท่านั้นนะครับ อ่า พอได้ที่แล้วผมก็จะหยุดเลย นะครับ ทีนี้ <coughs> ผมก็จะย้ายมาฝั่งนี้ นะ เพื่อทำ cappuccino พอผมได้กาแฟหนึ่งส่วนแล้วนะครับ ฟองนมที่ผมเพิ่ง steam เสร็จเนี่ย ผมใช้ช้อนนะครับ คลุกลงไปเลย เอาหลังช้อนนะครับ วิธีคลุกให้เนียนๆนะ เอาหลังช้อนเนี่ยคลุกเข้าไปแล้วก็กวาดขึ้นมา หลังช้อนคลุกเข้าไปกวาดขึ้นมา ประมาณ สี่ห้า ทีนะครับ ท่านจะได้เนื้อครีมนมแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ <coughs> ท่านคลุกแบบนี้ ท่านจะได้เนื้อครีมนมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ท่านก็ตักฟองนมนะทำคาปูเนี่ย ได้กาแฟหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาฟองลงไปอีกหนึ่งส่วนนะครับ เอาละ ได้ละ ฟองเป็นสองในสามส่วนละ ผมก็เทนมตามลงไปอีก หนึ่งส่วน ให้พูนแก้ว เท่านี้ผมได้คาปูดีๆทานแล้วนะครับ <coughs> แก้วนี้ทำลาเต้นะผมจะทำลาเต้สักหนึ่งแก้วนะครับ เพราะว่ายังมีนมมากพอที่จะทำลาเต้ ผมก็เอาข้อมือนะ แกว่งฟองเนี่ยให้มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลักการทำอาร์ตรูปหัวใจง่ายๆเลย ท่านต้องกล้าเทนะฮะ กล้าเทให้ฟองมันล้นลงมา เมื่อท่านเห็นฟองมันล้นลงมาเร่งให้มันเร็วนิดหนึ่งนะครับ มันจะตีปีกขึ้นมาเลย พอใกล้จะเต็มแก้วขีดขึ้น มันจะเป็นหัวใจสวยๆสักดวงหนึ่งเลย อ่ะลองดูนะ อ่ะกล้าเท ฟาบ เร่งให้เร็ว ขีดขึ้น พับ แค่นี้ หัดทำง่ายๆอย่างนี้ก่อน ค่อยพัฒนาไปเป็นหัวใจสองดวงสามดวงสี่ดวงแบบ professional เขาทำนะ ท่านจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ที่จะเทโดยให้ฟองมันล้นลงมานะ ท่องเอาไว้ กล้ากล้าเท เท่านั้นเองนะ ท่านก็จะสามารถฝึกการทำอาร์ตรูปหัวใจได้อย่างง่ายดายนะฮะ เอาละ การทำ steam นมอย่างมือโปรเสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้ หลังจาก steam เสร็จนะครับ แนะนำให้ท่านจะต้องนะฮะฝัดไอ้น้ำทิ้งสักสองสามที เพื่อไม่ให้คราบนมไปเกาะปิดรู พูดไปจะเหลือเชื่อนะครับ คราบนมเนี่ยที่มันเกาะสะสมกัน มันสามารถปิดความแรงของไอ้น้ำที่มันแรงขนาดนี้ได้เลยนะครับ เพราะเคยมีตัวอย่างลูกค้าที่นะฮะเครื่องเปิดปกติมีความร้อนเข็ม pressure ขึ้น แต่ฟองไอ้น้ำไม่ออกนะ ถ้าท่านพบอาการอย่างนี้ที่เครื่องของท่านนะครับ อย่าเพิ่งยกเครื่องมาหาผม อย่าเพิ่งยกเครื่องไปซ่อม ให้ท่านสำรวจนะปลายท่อของ ท่อ steam เนี่ยมันจะมีรูอยู่ นะฮะ หาเข็มแยงเข้าไป นะฮะเพราะผมเคยมีลูกค้าขับรถมาหนึ่งร้อยกิโลเพื่อให้ผมเอาเข็มเนี่ยแยงรูเข้าไปตรงนี้แหละครับสองทีเสร็จเรียบร้อย นะฮะท่านต้องดูแบบนั้นถ้าท่านเพราะว่าเครื่องท่านยังร้อนอยู่ชงออกมาปกติ ถ้ามีเข็ม pressure ยังปกติอยู่นั่นคือปลายท่อตันเท่านั้นเอง นะครับอ่ะทีนี้ เรื่อง steam นมคิดว่าคงครบกระบวนความตรงนี้ละ ก่อนปิดคลิป <coughs> สอนอีกอันหนึ่งคือการทำ backwash การทำ backwash ก็คือการทำความสะอาดเครื่องหลังจากเสร็จงานนะครับ อุปกรณ์ทำ backwash ก็จะมีก้านชงกาแฟนี่แหละครับนะฮะ แล้วก็ตัว blind shot หรือตะแกรงที่ไม่มีรูนะฮะ blind shot ตัวนี้ท่านก็ใส่เข้าไปแทนนะฮะ ง่ายๆเลย backwash น้ำเปล่า ท่านใส่ backwash blind shot เข้าไป ใส่ <coughs> ก้านชงเข้าไป แล้วกด <coughs> เหมือนชงกาแฟเนี่ยแปดวินาทีนะฮะ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ปิด ท่านจะเห็นมันฟลัชออกมา <coughs> เครื่องชงกาแฟทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่มีระบบ solenoid valve นะครับได้แก่เครื่องกลุ่มที่ <coughs> บี เก้า เนี่ยก็ใช่นะครับ เครื่องที่กดสวิตช์แล้วน้ำไหลทันที นะก็ใช่นะครับ เครื่องที่มีโอกาสที่จะทำ backwash ได้ เวลาท่านซื้อเครื่องนะครับท่านจะได้รับแถมตัว ตะแกรง blind wash มา แต่ถ้าท่านไม่ได้แถมตะแกรง blind wash มา ก่อนที่ท่านจะไปเสาะหาซื้อ blind blind shot มาให้ถามคนขายก่อนนะครับว่าเครื่องยี่ห้อที่ท่านซื้อ นะฮะทำ backwash ได้หรือไม่ เพราะบางยี่ห้อทำไม่ได้นะครับ อ่าไม่จำเป็นต้องทำ นี่คือการทำ backwash เปล่านะฮะโดยใช้น้ำเปล่านะฮะ ท่านทำสักสองครั้งนะครับ อ่าโดยประมาณก่อนปิดร้านเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำอย่างนี้ วันละสองครั้งนะครับ การทำ backwash เปล่ามันก็จะทำให้ ระบบจ่ายน้ำของเครื่องชงสะอาดขึ้น ทีนี้พอทำน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อย นะ มีบริษัทเขาก็ทำไอ้ตัว ผงทำความสะอาดให้มันลึกยิ่งขึ้น ก็คือพวก เขาเรียกว่า detergent ของเครื่องชงกาแฟเนี่ยแหละครับ detergent เดี๋ยวนี้ในตลาดมีเยอะนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อเลยบางยี่ห้อ มีส่วนผสมของโซดาไฟซึ่งอันตรายมากนะครับ ผมจะเลือกใช้ของ ออสเตรเลียเป็นผลิตภัณฑ์ EVO ตัวเนี้ยนะฮะ ซึ่งผมชอบตรงที่ว่า นะฮะเป็นออร์แกนิก ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้เสียกันมากมายนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านช่วยกัน นะฮะ กระปุกหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทนะ เราใช้ทีนึงแค่เนี้ย นะฮะผมว่า กระปุกเนี้ย ยังไม่เคยตักสักทีนะว่ามันมันมันมีกี่ช้อน เผลอๆมีห้าร้อยช้อนตกครั้งละบาทหนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะ เราทำความสะอาด backwash ใช้ผง detergent เนี่ยใส่เข้าไปหนึ่งช้อนที่เขาให้มานะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแปดวินาที นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่านฝัดอย่างนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อย ท่านทิ้งนะฮะ ตัว ก้านชงเนี่ย ให้คาหัวชงอย่างเงี้ย ไว้สัก หนึ่งนาทีนะฮะอ่าท่านทิ้งเอาไว้เลยนะครับอ่าสักหนึ่งนาทีนะฮะ อ่าเพื่อให้จังหวะที่น้ำอ่ามันมันไหลออกมาเนี่ยนะครับ อ่า ทิ้งเอาไว้นาทีหนึ่งนะฮะ ท่านจะสังเกตนะถ้าถ้าเครื่องของท่านเนี่ย สามารถที่จะมี ท่อให้เห็นเนี่ยแต่เครื่องสองหัวส่วนใหญ่ มันจะอยู่ข้างในนะครับท่านจะมองไม่เห็นมันจะลงถาดที่ออกไปสำหรับน้ำทิ้งไปเลยแต่กลุ่ม บี แซด เก้า หรือ นะฮะของเคมา บี แซด สิบ เนี่ยท่านจะเห็นนะครับมันจะออกมาเป็นฟองสีน้ำตาลเลย นะครับ ครบหนึ่งนาทีท่านก็ฝัดอีกครั้งหนึ่ง นะ เนี่ยแหละครับปั๊บ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาก้านชงเนี่ยออกได้เลยนะครับท่านเห็นไหมฮะฟอง คราบกาแฟนะเสร็จแล้วก็ปล่อยนะน้ำล้างที่หัวชงอย่างนี้ นะฮะอย่างนี้ ท่านก็จะเสร็จ กระบวนการที่ทำความสะอาด ประจำวันของเครื่องชงกาแฟ แล้วก็เทน้ำทิ้งออกไปนะ แล้วก็ทำความสะอาด เช็ดให้แห้งแค่นี้ท่านก็ปิดร้านได้แล้วนะครับ การทำ backwash ด้วยน้ำเปล่าโดยไม่ใช้น้ำยา ท่านสามารถทำได้ นะควรทำทุกวัน นะควรทำทุกวัน ส่วนการใช้ detergent แบบนี้ บางท่านนะครับ ใช้ทุกวันเลยถ้าเขาคิดว่าร้านของเขาชงวันหนึ่งหลายๆแก้วเป็นร้อยแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังมองว่ามันเยอะเกินไป ถ้าคุณชงวันหนึ่งสองสามร้อยแก้ว ผมว่าสามวันทำทีเหอะนะ จริงอยู่มันราคาไม่แพงตกช้อนหนึ่งบาทเดียว นะครับ ถ้าสามวันทำทีท่านประหยัดไปสองบาท เชื่อผมนะฮะไม่มีความจำเป็นต้องทำถี่ขนาดนั้น นะครับของแบบนี้ ท่าน อาทิตย์หนึ่งท่านอาจจะใช้น้ำยาสองครั้งหรือสามครั้งพอนะครับ อีกส่วนที่เหลือท่านใช้แบ็กวอชน้ำเปล่า นะจะช่วยท่านประหยัดเดือนหนึ่งเก็บเงินได้อีก สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆยิ่งหาเงินยากๆช่วยๆกันประหยัด เอาละครับวันนี้คาดว่าสองเรื่องนี้ท่านน่าจะได้ความรู้ไปเพิ่มเติมเทคนิควิธีการ นะลอง steam นมทำลาเต้คาปูชิโน่ สวยๆเนียนๆอุณหภูมิพอดี จำไว้นะครับอย่าเกินหกสิบห้าองศา เพราะฉะนั้นการ steam นมที่อร่อย หกสิบถึงหกสิบห้า องศา ไปทานที่ไหนยกขึ้นจิบปุ๊บลวกปากปั๊บบาริสต้าชงผิดนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Choice Coffee หากท่านมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสามารถตั้งคำถามหรือโทรเข้ามาหรือส่งไลน์เข้ามาถามได้ ต้องการเปิดร้านกาแฟต้องการเครื่องไปชงทานที่บ้าน เรามีพร้อมให้บริการในราคาที่ยุติธรรมแล้วก็ อยากจะสนับสนุนให้ท่านนะครับ ได้เรียนรู้รู้จักกับธุรกิจกาแฟได้อย่างถูกวิธีนะครับกราบขอบพระคุณครับ